คุณไม่สนใจเล่นหนังเหรอ
นี่ก็ชวนเขาเล่นหนัง
ไอ้หลง
ทุกคนเลย
ไม่กู้
ค่าเหรียญทองห้า
ไอ้หลงไอ้หลง
เอาเปล่า
ไอ้เฉิน อย่างเงี้ย
ที่รักจ๋าขอปูนหน่อยค่ะ
ไอ้โทนี่
เอาเปล่าเอาเปล่า
กู้โทนี่เหรอโทนี่ก็มี
นี่
ไม่อะ
โชว์แล้วโชว์แล้ว
โชว์ซะด้วย
เลขสองสองตัวเดียว
ทำเป็นหลอกไปโชว์ซะด้วย
เออเท่
สองตัวเดียวเลย
ให้คืออะไรเหรอขอบคุณครับ
บอกกู
ไอ้บุญเรืองแล้วเงินแก๊งมึงอยู่ที่หลงเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันอยู่ที่กูได้ไงเงินแก๊งก็ต้องจ่ายที่มึงไอ้เฉิน
มันบอกว่าจ่าย
ผมฝากจ่ายผมคิดว่าวันนี้
ไม่ครับ
มา
ป่าเฮียนะมันค่าที่มึงติดกูไว้ที่มึงยืม
อะไรนะ
มึงอย่ามาเหลี่ยมใส่กูไอ้สัตว์
โคตร
โทนี่ระวังพวก
มันบอกมึงเหรอมันบอกก็เงิน
มันบอกกู
พวกโมเมที่
อ๋อ
มึงจะมาให้กูทำเฮียอะไร
รับเหรียญจากเฮียต่อแล้วผมซื้อต่อ
อ๋อต้องรับจากพี่เฉินอย่างเดียว
เหนื่อยใจเท่าไหร่เหนื่อยใจ
อ๋อมีโอกาสขายได้แค่ครั้งเดียวใช่ป่ะ
ใช่ใช่แล้วก็สมมติผมจะรับเหรียญ20แต่ผู้หญิงเท่านั้น
อ๋อนี่คือมึงโกหกใช่ไหมไอ้บุญเรือง
ผมจะโกหกพี่เรื่องอะไรเอาตรง
โกหกเหรอ
40,000เอามา นี่คือเดี๋ยวนี้มึงตุกติกใช่ไหมมึงหลอกใช่ไหม
บุญเรืองกูก็แปลกๆไปฝากได้ไงวะ
มันบอกว่ามันแคปรูปไปด้วย
มึงนี่มันสุดจริงนะ
มาบอกถ้ามันไม่จ่ายมึงก็ออกแก๊งกูบอกว่ากูช่วยอะไรไม่ได้ถ้ามึงไม่มีเงินจ่ายอ่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเงินของส่วนของกู
กูพูดตรงๆกูคิดว่า คนรอบข้างกูไม่น่าจะเฮี้ยใส่กูนะแต่กู
อันนี้มึงว่ากูเฮี้ยอ่ะ
เฮ้ยมึงว่าพี่หลงเฮี้ยเหรอ
ว่าพี่มึงเฮี้ยขนาดเลยเหรอวะ
บุญเรืองพี่ชายกูเว้ย
ฮะ
พี่มึงแค่โคตรเหลี่ยมผมกูพูดแค่เนี้ยไอ้ง่าย
หัวมึงก็โลนนะพี่มึงเคยปล่อยมึงอโลนไหม
บอกกูเหลี่ยม
ยินดู
หัวมึงล้นจะล้นได้ไง
เออหัวกูก็โกนนะเอาง่ายกูเริ่มจะอโลนแล้วตอนเนี้ยเอาต่อกระเป๋า
เอามา40,000เร็วๆมึงไม่จ่าย4 วันแล้วนะ
ไม่ผมให้เฮียหลงไปแล้วจริงๆพี่วันนี้วันที่4ไอ้ง่ายเมื่อวานผมไปปล้นตำรวจมาผมก็ไม่ได้อะไรเลยผมก็ให้ไปหมดแล้ว
นี่ไงไอ้มา
แล้ว
พี่ไปฮะที่ แจกเหรียญอ่ะ
ขอดูบัตรประชาชนครับ
ครับพี่
กูช่วยมึงได้แค่10,000 เดียวนั่นน่ะ
มึงเอาตังไปเนี่ยมึงอย่าไปซื้อดู
เลขอะไรนะ
ผมไม่ซื้อผมไม่ซื้อ
ติดตามแบบเปล่า
มา
ผมไม่ได้ดีผมไม่ได้ดี
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แม่งดีดปะวะ
มันดีจริง
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
อ่ะฮะผมไปแล้วพี่ผมไม่เอาละ
กระเป๋าเบอร์อะไรเอาไหมกระเป๋าเบอร์อะไร มึงดีดแล้วเนี่ยกระเป๋าเบอร์อะไร
17 ฮะ
เก็บอาการหน่อย บอกให้เติมก็เติมเบาๆหน่อย
โอ้โห20 เหรียญขอบคุณมากครับพี่
ติดยาปะเนี่ย
ผมไม่ติดผมไม่ติดผมซื้อสด
ไม่จะขายขายก็ติดต่อ
ซื้อสดซะด้วย
ขายไหม
เหี้ย
เดี๋ยวผมขายที่เคไลฮะที่เคไลเขารับ
โอเคแล้วเคไลก็มาต่อขายต่อกู
ไม่รู้ฮะ
เหมือนเดิมโอเคครับตามนั้นก็ตรงนี้ก็ตามนั้น
โทนี่โทนี่
ครับให้เหรียญคนใหม่นะครับ
โชว์บัตรประชาชนครับ
ประชาชนหน่อย
ประชาชนเหรอ ยักษ์คู่
คนใหม่เหรอ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อย่าลืมนะครับ วันที่16ฝากเลือกเฮียเฉินด้วยนะครับง่ายๆเบอร์หนึ่ง
จับแทนใช่ไหม
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
ไอ้ที่นี่ล้อหลอกมา
ไปช่วยประชาชน
โชว์แล้วค่ะขึ้นไหม
ยังไม่เห็นครับขออีกที
อ้าว
ไอ้จอนมึงก็ไม่ออกเลยกูถามจริง
อ้าวเหี้ยขอโทษ
ขึ้นไหมเอ่ย
บอกว่าอะไรครับ
53
จังหวะนี้แหละ3 2 1มือแป๊บ
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นบ้านเฮีย
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับผมทางนี้ครับใครอยากได้เหรียญฟรีทางนี้
อย่าลืมเลือกเบอร์
เดี๋ยว256ตำรวจมีปืนมึงเตรียมตัวโดนคืนได้เลย
76ครับ
ไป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 เคดำไปเดี๋ยวเจาะยางให้ได้ไป
อะไรวะ
เอาอะไรวะอะไรวะเนี่ยเอาอย่ามีกล้าพูดเอาอะไรวะ256มึงเตรียมใจไว้เลยมึงทำอะไรกับตำรวจไว้อะกูบอกแค่ว่าลาก่อน
บันไลจริงอ่ะ
กูคนนึงแหละไม่ยุ่ง
กูก็ไม่ยุ่งเหมือนกันนะพี่
แม่งมีปืน
รอเฮียอะไรอ่ะ
แม่งยิง
มีดปืนแม่งอยู่คู่กันแบบพี่
มึงสดมันยิงมึงเละแน่
แล้วอุ้มคนแม่งก็ยากแน่บอกเลย
แล้วดูทรงว่าแม่งเข้มจัด
รออะไรอ่ะ
ไอ้ยี่ตรงนี้ติดยิงเหรอวะ
อ๋อตอนนี้ทำอะไรได้ทำไปก่อนเนาะ
เฮ้ยตรงนี้ติดจริงเหรอ
ยังไม่ได้ทำเหรอ
ไอ้บุญเรืองอย่าเนียน
ที่เอามาให้คือเด็กแม่งกูนั่นไง
ไอ้บุญเรือง
เละ
แปลว่าที่มาเนี่ยส่งข้อความ
ไอ้เฉิน
เออว่าไง
มันเนียน
ไอ้เรื่อง40,000ไม่จ่ายมา4 วันแล้วนะพี่บอกก่อนมึงไม่จ่ายนานเกินไปแล้วนะ
ก็3 ครั้งก็ไม่จ่ายก็นั่นน่ะ
ไม่แต่ผมให้เฮียหลงไปแล้วนะพี่เอาคืนไปเถอะถือว่าน้องขอแหละ
แว่เวลาถึงเที่ยงคืนพรุ่งนี้มึงไม่จ่ายมันก็ต้องออกอ่ะมันเป็นกฎอะไอ้เหี้ยกูไม่อยากทำแบบนี้หรอก
อันนี้ไม่ผมขอถามว่าทุกคนถ้าสมมติใครรู้จักเด็กใหม่ๆโทรตามมันหน่อยก็ดีนะครับ เพื่อให้มันรับจะได้รับทั่วถึงหน่อย
40,000นี่4 วันเลยดีกว่า
คนไม่ได้
ใช่ไอ้เหี้ยเพราะมัน4 วันแล้วอะแล้วชมพูอีกคน
นี่เรื่องจริง
ไอ้เหี้ยไม่งั้นพวกมึงเล่นไม่จ่ายกันแบบนี้กูจะทำไงอะ
กฎก็คือกฎ
พวกมึงก็ช่วยทำตามกฎกันหน่อยดิเหี้ยกูไม่อยากทำแบบนี้หรอก
แต่ก็มาพวกกูจ่ายตรงตลอด
จริงผมจ่ายตรงตลอดครับ ถึงผมจะหายไปแต่ผมก็เข้ามาจ่ายตลอดไอสัตว์เพลงขึ้นเลยวะ
อะอะไรอะใครพูดอะไรวะ
ได้หลงยืมเงินไป200,000อะคือเมื่อไหร่
คืออะไรก็ได้ตอนเนี้ย
มีเหรอ
มี
39เงินมึงเยอะนะ
สุดยอด
คือเคไลน์มันตั้งใจคุยโทรศัพท์ให้เราได้ยินใช่ไหมวะ
นั่นดิฮัลโหล
ครับ
ครับผม
ไม่ชอบ
ครับผมผู้เล่นใหม่ครับ
มาที่กุญแจแดงครับเดี๋ยวผมเอาให้
โอเคครับได้ครับ
ครับผม ไอ้ที่หลงโดนจังวะมันมี200,000เหรอ
ใครรู้จักอะไรก็โทรไว้นะเข้าใจป่ะ
มันเพิ่งยืมไปวันนั้นมันมีคืนแล้ววะเฮียนี่
ใครอ่ะ
ฮัลโหลค่ะพอดีว่ามาเอาเหรียญนะคะ
ไอ้บิลลี่พอได้แล้วไป
ตรงนี้ป่ะครับ
ใช่ครับโชว์ประชาชนผมดูหน่อย
แล้วถ้าจะขายเหรียญผมก็รับซื้อต่อให้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ขายคนที่รู้จักผมก็ได้
ได้
เป๋าเบอร์อะไรครับ
114ครับ
ยังไงก็เลยได้เรื่องเหรอ
เอาไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าขายต่อก็บอกเลย
กูไม่โชว์กระเป๋าอ่ะกูกดมาไหนกระเป๋าเบอร์อะไร
39
มึงกระโดดดิ
เออ
อ่ะไม่ต้องถอด
เฮียผมขออนุญาตอะไรเฮียยังไปได้ปะ
ว่าไงบิลลี่
ถ้าเกิด256เข้ามาผมได้ข่าวว่ามันมีโต๊ะแบ็คแจ็ค ผมขอโดนสัก10,000นะ
เอางี้ วันที่256เข้ามีคาสิโน
ใช่
กูไม่ห้ามพวกมึงหรอกเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันทั้งแก๊งเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
มีเงินกองกลางให้เล่นด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่างเงี้ย ผมได้ข่าวว่ามีแบ็คแจ็คมีรูเล็ตด้วย
เงินที่เก็บพวกมึงมาเดี๋ยวมีกองกลางให้ไปเล่นด้วยกันแม่งทั้งแก๊งเลย
คือผมแบบมีเยอะมาก
และเดี๋ยวเอางี้ และเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยววันที่256เข้าคาสิโนเปิดพี่ให้เงินทุกคนเท่ากันใครเล่นได้ยอดเท่าไหร่เดี๋ยวมีรางวัลเสริมให้
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย คือผมจำได้ว่าเขาบอกว่ามีแบ็คแจ็ค
แต่ถ้าใครเล่นหมดเงินก่อนคนนั้นต้องหาเงินที่ให้ไปเอามาคืน
ลงตาร้อยมั้งว่าดูทรงละ
เดี๋ยวผมยืนรอพวกพี่เล่นกันก่อนเลย
ไม่เราจะรู้ได้ไงว่าใครเอาเงินในตัวมาเท่าไหร่
เดี๋ยวถ่ายรูปไปดูทุกคนก่อนเริ่มเล่นอ่ะ
ก็คือให้ทุกคนเก็บเงินไงให้ทุกคนเก็บเงินก่อนแล้วเฮียก็ให้แล้วก็ข้ามครั้งทีเดียว
จะโดนปล้นอีกไอ้เหี้ย
เออ
แต่รอบมี200,000รอบไปแล้ว20,000เราไม่ขับรถเต็มที่มันก็เดินไปเนี่ยเดินไปด้วยกันก็ เหี้ยมันจะขับรถมาทำไมวะ เดินมาพร้อมกันก็จบแล้ว ว่าไง
พี่จะ ไม่ให้เขาไปเถอะ
ให้อะไรไอ้เหี้ยเอ้า ไอ้ที่นี่อะไรเนี่ย มึงก็จ่ายมันไปดิที่หนึ่งมึงก็โดนออกอ่ะเอา
ก็ผมไม่มีเอาตรง
อ่ะกูช่วยมึงได้แค่วันเดียวอ่ะกูช่วยมึงได้แค่วันเดียว กระเป๋าเบอร์อะไรไอ้เฉิน
กระเป๋าเบอร์39ตอนนี้เงินในบัญชีแก๊งเรามี1.6 ล้าน
ทำไมตำรวจเงินคืออะไร
อ่ะอันนี้ขอไอ้บุญเรืองอ่ะกูช่วยมัน เอาเหลือ30,000เอา
ตอนแรกมันก็มีแค่5 คนนะเข้ามาช่วยกันเฉยๆมั้ง
ไม่ถึงเลขอะไรครับ
หาได้เรื่องไม่หาเงิน
เป๋าเบอร์39
แล้วมันก็ชอบไปเล่นไพ่กับไอ้ชอมมี่
ว่าไงน้องชาย
มีคนรอรับเหรียญอยู่ที่ตู้ครับพี่
โอเคเดี๋ยวเรารีบไป
โอนไปเท่าไหร่ไอ้บุญเรือง
ไอ้ปีเตอร์ถ้าเดิน11
30,000
1 1 1 1ถ้า
ไอ้บุญเรืองโอนไปให้มึง30,000เหรอ
เออ30,000
1 1 1 1
โอเคนั่นแหละน้องมันก็จ่ายแล้ว
โอเค
แล้วสุดใครยังไม่จ่ายชมพู40,000
เหลือชมพูอ่ะ40,000แล้ว
ชมพูมีตังอยู่ประมาณ60,000มั้งล่าสุดที่กูเช็ค เงินอ่ะ
ไป
ทั้งหมดเงินไอ้เงินแก๊งมีเท่าไหร่นะตอนนี้
มี1.6 ล้านกว่าแล้ว
1.6 ล้าน
เออไป
พี่ไม่ใจดีเหรอจ่ายสัก30,000เผื่อใคร
กูจะจ่าย
อ๋อครับ
โอเค
มีเหรียญไหม
เคียงไม่เปลี่ยนเว้ย
เหรียญไม่มีครับพี่
ไอ้หลงว่างก่อนไอ้หลงว่างไปตกกับน้องไหม
เอาแล้ว
เอาเนี่ยไม่ว่างอ่ะยังไม่ว่างเลยครับ
เฮ้ยคุณชอบตกเบ็ดเหรอ
ว่างนะ
อันหนึ่งนะ
ผมก็ชอบตกเบ็ดเหมือนกันนะ
แล้วมาทำอะไรเนี่ย
ชื่อมี
ตกเบ็ดยังไง
เฉิน
ไม่เบ็ด
ไม่เราคือ
เรา
เรารักกัน
เรา
รักกัน
เพิ่งเข้าเมืองมาเหรอ
โดนก็ได้ด้วยกันเหรอ
ใช่โดนก็โดนด้วยกัน
มีบางเล่าคนเดียว
เฮ้ยมึงต้องรายงานผ่านข้อความนะนักเรียน
รายงานไปแล้ว
พี่เฉินฮะ
เออว่าไงครับปีเตอร์
เนี่ยเขาบอกเขามาเอาเหรียญนะพี่
ว่าไงคุณ
ครับมารับเหรียญ
ไอ้หลงต้องหนีคดี
โชว์ประชาชนให้ผมดูหน่อยครับ
ไอ้หลงต้อง
ได้ครับ
ไอ้หลงไปทำอะไรอย่างมาเจ้าน้องถามได้ก่อน
เชิญไปตกปลาซะด้วยเอาแล้ว
ปูนเขารับซื้อไหมเจ้าเมื่อวานน้องไปลองจกมาน้องได้8
เฮียรับเลยไปเลย
บอกว่าอะไรครับ
1 3 7ครับ
ผู้หญิงสนใจเล่นหนังไหม
นี่ครับ
จะรับเองครับ
ขอบคุณครับ
เออเฮียรับเลยเวลามีอะไรขายครับเวลามีอะไรจะขายขายที่เฮียหลงได้เลยครับ
เล่นหนังอะไรอย่างอ่ะเจ้าอ๋อ
ขายที่เฮียหลงได้เลยเฮียหลงรับหมดเลยฮะ
อ๋อไอ้หลงอันเดียวน้องจะเอาน้องมันอยู่ในรถแถมกันเดี๋ยวน้องจะเอาให้นะเจ้าร
ถไม่เจอ
ครับเดี๋ยวเอามาให้เฮียหลงได้เลย
ไอ้หลงนี่ใจดีสุดแล้วเนาะ
คุณผู้หญิงสนใจเล่นหนังไหมครับ
หนังอะไรอย่างอ่ะเจ้า
สนใจเล่นหนังไหม
หนังอะไรอย่างอ่ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงสนใจเล่นหนังไหมฮะ
อ๋อ
เขาไม่ได้คุยกับกูนี่หว่า
อ้าวไอ้เหี้ยเว้ยนะ
โอ้
ได้เวลา
มานะ
เกลียดผมก็ไม่บอกกันเออ
เห็นว่าผมอะไรหนูก็คงเดิม
แล้วหนูไปทำอะไรเนี่ย
หนูว่าจะไปหาเงินให้แกงค่ะ
ขยันจังเลยนะช่วงเนี้ย
มีให้กู้
แล้วได้สลับยัง
เฮ้ยนี่คุณเรียกพี่ผมว่าไอ้หลงเลยเหรอ
โชว์แล้วโชว์โชว์โชว์เขาโชว์โชว์
ไม่ดีหรือเปล่า
อ๋อ
ขาดเหรียญ
เอาเดินมาคิดว่าจะโชว์ให้ดู
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นหนี้เขาอยู่เลย
ไปได้เดี๋ยวตำรวจไปจับแล้วหรอก
เออเดี๋ยวน้องไปแล้ว
อะไรบอกจะได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ฮะ
ใช่
เดี๋ยวไว้น้อง
ติดค่ะ
ครับ
คุณไม่สนใจเล่นหนังเหรอ
นี่ก็ชวนเขาเล่นหนัง
ไอ้หลง
ไม่กู้
เหรียญทองห้า
ไอ้หลงไอ้หลง
เอาเปล่า
ไอ้เฉิน อย่างเงี้ย
ที่รักจ๋าขอปูนหน่อยค่ะ
ไอ้โทนี่
เอาเปล่าเอาเปล่า
กู้โทนี่เหรอโทนี่ก็มี
ไม่อะ
โชว์แล้วโชว์แล้ว
โชว์ซะด้วย
เลขสองสองตัวเดียว
ทำเป็นหลอกไปโชว์ซะด้วย
เออเท่
สองตัวเดียวเลย
อย่าเรียนอย่าเรียนเลยเพิง
เรื่องจริงนะที่เป็นหนี้
เห็นเรื่องแรกเลยเข้ามาแล้ว
อันนั้นเป็นหนี้เราก็ต้องทำเอง
เป็นหนี้เยอะเลยเหรอ
หานางหานางเอกเล่นหนังอยู่ดิ
ไปรับเหรียญมาเป็นหนี้อยู่140,000นะคะ
นางเอก
นี่เป็นหนี้ใครเป็นหนี้แก๊งเหรอ
เป็นหนี้ใครเยอะจัง
เป็นหนี้สมจุนค่ะ
ไม่เอานี้ไม่ก่อนเราแล้วก็คืน
สมจุนคือใครเหรอ
แฟนนะตู้
หรือสมจุนก็ชิวๆแล้ว
คอปเปอร์ ก็เคยเห็นนะ
เงิน
แล้วป้าจะทำอะไร
ที่รักถ้าเกิดเขาเอาเศษทองแดง
ไม่ทำอะไรจ้ะเอาเหรียญ copper ไล่แจกผู้เล่นใหม่
2,000 กว่าเลยนะ
ไปปล้นมาได้
เออ2,400ไหวไหม
สู้ๆนะน้องสาว
แต่ที่รักทำด้วยว่าทำ
ครับ
ว่า
หนูก็ดูแลตัวเองดีแล้วกัน
เขาจะได้เทรด
ป้าด้วยทำอะไรคิดดีๆเด้อ
ไม่เอาไม่เอาฝากไป
เป็นห่วงเสมอ นะ
อะไรไม่ได้ไม่ได้
แล้ว
คุณพ่อ
ตักข้าวมากินข้างบน
ไปทำงานแล้วค่ะ
จ้าไม่ได้ตัวแสบ
เฮ้ยที่รักคุณเล่นแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เฮียพินคนหัวทองเฮียพินคนหัวทองอยากเล่นหนัง
เอ้ยสวัสดีครับคุณผู้หญิงสนใจเล่นหนังไหม
ไม่สนใจค่ะ
ไม่สนใจเลยเหรอหนังดีนะ
อย่าไปสนมันอย่าไปสน
ครับ
ได้ข่าวว่าบิด
ถ้าค่าตัวไม่เยอะอย่าไปสน
เฮ้ยผมไม่บิดค่าตัวผมบิดขี้เกียจช่วงเนี้ยผมปวดหลัง
เขาบิดค่าตัวใช่ไหมป๊าป๊า
ผมไม่บิดค่าตัว ผมให้ซีละ3,000เลยนะ
ไม่เอาหนูอย่ามาใกล้หนู
ไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นหนังเอ็กหรอ
อุ้ยแรง
หรอ
เอ้าเอ็กเมนเอ็กเมน
ใช่ครับ
เอ็กเมนเอ็กเมนไม่เคยดูเหรอครับผมให้คุณเป็นซอมทิวเลยนะ
ถามว่าจะเอาเหรียญ
ตากล้องพร้อมละ
เฮ้ยใครมี
กูเล่นแล้วให้จบก่อนดีกว่า
ผู้เล่นใหม่เปล่ามีใครรู้จักพวกผู้เล่นใหม่ไหม
อยากเล่นใหม่
ตามเราเนี่ย มีป่ะพวกเองมีรู้จัก
มาที่ตู้เลยได้ไหมดีไหม
ฮานะดูโตขึ้นครับ
ครับมาที่ตู้เลย
ฮานะดูโตขึ้นครับดูโตขึ้น
ครับ
อย่างที่บอกตัวละครแต่ตัวทุกคนมันก็เริ่มมีการเติบโตครับ พวกมีใครรู้จักเรียกตามเรียกเขามาเอาหน่อยดิ
ผมพอ
มาช้ามันจะหมดก่อนนะกูบอกก่อน
ใช่ผมพอรู้จักอยู่นิดหน่อย
เหลืออีกเขาบอกว่า
อ๋ออังที่พี่เอาจกปูนแน่เลยใช่ป่าวะ
ที่ไปผัดชามึงอ่ะ มึงโดดทีนึงดิ ไอเฉินโดดทีนึง
อ๋อจำได้แล้วครับจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
น้องได้ยัง
5,400เลขอะไรครับ
ดูท่านะ
ว่าไง
เฮ้ยเฮียผมไม่ได้กดตังค์ว่ะ
คนเนี้ย
เฮีย
เสร็จเลยตู้
มึงลองหาดิมีบอกอะไร
เฮียเฉินนี่5,400ให้เขาหน่อย ผมลืมกดตังค์ว่ะ
อังอัง โตเตกระดาฮิซูกิ
ไม่ต้องร้อง
เอมอนบอกแล้วมาจากทำโดเรมอน
พี่บิลลี่ไปกันเถอะไปกันเถอะ
มีใครรู้จักผู้เล่นใหม่ไหมอย่าลืมตามมารับ
กำลังมาครับกำลังมา
โอเคเดี๋ยวแจกทั้งหมดแล้วเดี๋ยวไปแล้ว เข้าป่าเดี๋ยวเรา
ไม่อันนี้เขาอยากเข้าจริงนะเขาเสนอมาเลยเขากรีดมาเลย
ได้ไปดิ
พี่เฉินงั้น
ว่าไงเกียร์
ไป
ครับว่าไง
ขออนุญาต
ไป
ไปหาสาวก่อนนะ
ใครวะ
ผมก็ขออนุญาตเหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวเอามาหาแล้วกัน
ไปหาสาวเหรอ
ใช่
เปลี่ยนชุดก่อน
อ๋อโอเคสวัสดีครับพิกเลต
ไปไหมพี่
พิกเลตเป่าอะไรครับ
ไม่
พิกเลตเป็นผู้เล่นใหม่ดิไม่ใช่เหรอ
เอามาประชาชนให้เฮียเฉินเลย
โอเคนี่ก็ผู้เล่นใหม่
เฉินผมผู้เล่นใหม่ครับ
ใช่แต่ไม่ใช่แล้ว
ใช่ครับผมส่งข้อความมาแล้ว
ไหนส่งประชาชน
ผู้เล่นใหม่ต้องตรวจเลือดก่อนนะ
เอาดูประชาชน
เข้าผมมาดิพิกเลตเนี่ย
เอาตรวจเลือดก่อนได้ไหม
เอา
ไม่ตรวจไม่ได้ผมแตกเลย
แตกคอมันแตก
ใช่คอแตกสุดๆหูจะแตกตามด้วยเนี่ย เป็นคนตะโกนดังนะ โอเคพิกเลตเป่าอะไรครับ
ใส่เสื้อแก๊งกูเลยเชื่อ
142ค่ะ
คนนี้ใครอ่ะเสื้อดำอ่ะ
คนไหนผู้เล่นใหม่ครับ
ให้พวกนี้แล้วกันนะ
ใหม่ครับ
มึงไม่ขอดู
โชว์ประชาชนครับกูดูไปแล้วกูถ่ายรูปไปแล้ว
พี่เฉินพี่เฉิน
ว่าไงเกียร์
ไอ้ดอม เสื้อฟ้าน่ะ
รีบไปก่อนรีบไปก่อนตอนมีเรื่องรีบไปก่อน
หมดแล้ว
รีบไปก่อน
หลบ
เกี่ยววันนึงรีบไปดอมรีบไปดอม
จะแบ่งไว้ขายตั้ง
รีบไปดอม
ไหนอ่ะ ผมโชว์ไปแล้วอ่ะ
โชว์ประชาชนใหม่ครับ
อะไรนะ
โชว์ประชาชนหน่อยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็โชว์ประชาชนเลย บอกว่าอะไรครับ
พี่เฉิน
บอกว่าอะไรครับเจอกันเกียร์
เดี๋ยวเจอกัน
93ครับ
4ครับ64ครับ
คนชื่อดูมใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับผม
โชว์บัตรให้ผม
และอีกคนนะครับ
บุญส่งครับ
โชว์ประชาชนให้ผมดูหน่อย
ที่รักมีไม้ไหม
ทำมือไงพี่ใช้
ใช่ครับใช้บัตรประชาชนครับใช้บัตรประชาชนเลย
ไม่ใช่เขาหลอกเขา
เป่าเบอร์อะไรครับ
ใครอ่ะ
เป่าเบอร์64ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครยังไม่ได้แล้ว64ได้ไปแล้วนี่แล้วอีกคนนะ
เฮ้ยผมยังไม่ได้เลยผมได้แล้วเหรอ
เลขอะไรครับเลขอะไรเราอีกคนอ่ะ
ผมดูม93
ใครอ่ะ
ไอจอนมึงอะทำอะไรอะ
นี่ครับ
ใครอ่ะคือใคร เขาคือใคร
ขอบคุณครับ
ครับครับโชคดีครับ
ไหนวะ
2,800
ช่างนี่ด้วยเหรอ
ใครวะไหนวะ
ไม่ฮะไม่ฮะเฮียไม่ใช่ฮะ
อ๋อโอเคโทษทีครับผมคิดว่าใช่
พี่ประวาน
ใครวะ
ได้เหรียญ
ไม่เชิญกูยึดตั้ง300,000ดิ
ได้เพื่อน เอาอะไรวะ
เลข3
ไอ้เฮียนี่เมื่อคืนนี่200,000ยืม300,000
แล้วกูคืนมึงไหม
คืนแต่เอาไปทำอะไร อยากรู้อยากเอาไปใช้ซะเยอะเลยมึงเอาไปทำอะไร
รับของ
ได้มีปัญหาเป่าเบอร์อะไรเดี๋ยวโอนให้
เลข3
เออ โทษครับคุณ คุณครับ คุณ ยืนบนรถผมอะ ขอบคุณครับ เชี่ยโดนแบ็คลิสต์หมอว่ะ
เฮียแล้ว
เลข3 300,000
โดนต้นแค่ไหนเพื่อน ไปไหนวะ
อ้าวไอ้หลงมันยืมเงิน
อ้าวพี่เฉินก็อยู่นี่ไง
ว่าไง
อะไรวะ ใจเย็นก่อน นี่มึงจะไปแทงหมอเลยเหรอมึงจะเล่น
เราโดนแบ็คลิสต์หมอว่ะ
จะเล่นหนังไหมอ๋อนี่อ่างเหรอ
เราโดนแบ็คลิสต์หมอว่ะ
เฮียหมอมันก็มีตู้นะ
หมอวะ
ใครเปลี่ยนใครเปลี่ยนใครสั่งให้เปลี่ยน
เราปล้นหมอเหรอ
ไม่ได้ปล้น
เย็นไหนอะ
ใครไปปล้นวะ
น่าจะข่มขู่
แต่ก็ข่มขู่อ่ะ
กูว่าน่าจะข่มขู่ว่ะ
ไอ้สัตว์ตังกูก็จ่ายนะตอนมัน
ไม่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเคลียร์แล้วกันว่าโดนเท่าไหร่
เย็นไหนวะ
หรืออะไรยังไง
แม่งล่อหมอ
ถ้าบุกโรงพยาบาลโดนแบ็คลิสต์ห้ามชุบกูว่าลำบากว่ะ
สีผมสีขาว
พูดตรงๆเลย
ปกติเราไม่ค่อยหมอชุบเลยนะ
ไม่แต่หมายถึงว่ากับตำรวจอะยังพอได้แต่ถ้าเกิดมึงจะเอาหมอด้วยคนกูว่ามึงต้องซื้อไอ้นี่พกกันแล้วล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวหมอค่อยคุยเดี๋ยวหมอค่อยคุยแล้วกันหมอค่อยคุยพรุ่งนี้แล้วกัน
ผมว่างั้นนะพี่
ปีเตอร์ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเป็นแฟนกับผอไม่ใช่เหรอ
ไหนเอามาดิไหนมาดิ
ลองถามดูแล้วกันปีเตอร์ลองถามดูว่าเขาไอ้นี่เท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาเคลียร์ให้ โอเคป่ะ
จะทำให้ไง
เออถามไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเคลียร์
โทรเลยโทรเลย
เปลี่ยนตรงนี้แหละ
เคลียร์เลยก็ได้
ที่รัก
ฮัลโหล
ว่าเขาว่า
โดนอะไรบ้างเท่าไหร่
น่ารักดีนะไปไหนเนี่ย
โอ้โห
ที่มึงคุยใคร
แค่20,000เองเหรอ
บอกเป่าเบอร์อะไร
เดี๋ยวไปจ่ายหมอเป่าเบอร์อะไร
บอกเป่าเบอร์อะไรให้30,000
นี่ก็น่ารักดีนะเห็นปะ
90เหรอ
โอเคล้อมนึง
ใช่ไหม
88กระเป๋า88เหรอก
ระเป๋า88 20,000ใช่ไหม
88ครับพี่
บอกเขาเลยว่าเราให้30,000
เดี๋ยวให้30,000
ใครอะ ไม่หลอม copper พี่ให้เศษ copper ไปแล้วเหลือหลอมอย่างเดียว
เรียบร้อยปีเตอร์
ครับพี่เรารอดแล้ว
โอเคฝากเขาประกาศด้วยว่าเราจ่ายแล้ว
ว่าส่ง
พี่ปรับ
ดีก็น่ารัก
ไม่ได้ไฮหมดทุกอันเลยนะ พี่ปรับไม่ได้ไฮหมดเลยวะ
ฮัลโหลเงินเข้ายัง
ทำไมผมคุยโทรศัพท์แล้วมันกระตุก
ยกเลิกด้วย
เหี้ยแล้ว
ตามนู้น
หน่วงว่าหน่วง
ไม่เพื่อนในโกโปรกูกระตุกตลอด
ไปปะงั้นพี่ไปก่อนนะ
ไปเฮียไป
ไม่20,000ไอ้ที่10,000คือไอ้นี่ให้
ค่าพิศวาส
ค่ารักษา
มีหยอดเท่าไหร่อ่ะเยอะปะ
โอเค
โอ้เสียชื่อหมดเลยอ่ะดูไว้โดนแบ็คลิสหมอโห
เขาบอกข้างหน้า40,000ครับคูณ2
ใส่ชุดก็ใส่เหมือนกัน
ไม่ใช่ปัญหา
แห้ง
คูณ2ด้วย
ไปเถอะ
มันเขี้ยว
เฮ้ยต้องมีฮอมามีฮอมามีฮอมา
เฮ้ยฮอตำรวจมาว่ะ
เราคงต้องไป
เดี๋ยวกูจะออกประเทศแล้วนะ
มาเปลี่ยนชุดเถอะ
ไปเถอะ
19 ชั่วโมงเย้
ไปเถอะมือ
เดี๋ยวกูจะออกประเทศแล้วนะ
เหงา
เหลือไอ้บุญเรืองอ่ะมึงไปเปลี่ยนเลย
กูไม่กลัวบอกเลย
กูเห็นมึงไม่กลัวมึงเปลี่ยนคนแรกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยปีเตอร์ไปเปล่า
เมื่อวานนี้ไม่ไป
ไม่ไหว
แล้วมันจะมาบอก
พี่ออกประเทศแล้วนะเว้ย
เขาตามรถมึงแน่ไอ้เหี้ยเอาฮอมาด้วย
รอสามห้าไปอ่ะ
รอเขาอื่นไปเถอะ
คนอื่นไปเถอะเขาตามรถแต่ไม่เป็นไรหรอกอาสาภาพหนีพ้นนะเว้ย
พวกพี่จะไปกันหมดเลยเหรอ
อาสาภาพหนีพ้น
คนก็แย่ไอ้เหี้ย
เอาตรงพี่จะไปหมดแล้ว
เหรอ
แต่มันก็ตามเรื่อยๆจนน้ำมันหมดได้อะ
แล้วยำจริง
ไม่เคยทิ้งกูไว้เพื่อนดูไว้ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง
คราวนี้แหละคุณระเบิดเซิร์ฟอื่นแน่กูบอกเลยกูไม่เข้า <laughs> whitelist กูบอกเลยสัตว์ตั้งแต่ที่ไม่มี whitelist นะเจอกูไอ้เหี้ยกูเอาพังอะ
ไอ้เรื่องมึงอยู่ในประเทศต่อใช่ไหม
ทำไมพี่
แล้วมึงอยู่ในประเทศต่อไหม
ไม่
แต่กูไม่ทิ้งมึงบอกให้นี่แหละ
เป่าอะไรบุญเรือง
ถ้ามึงโดนจับกูก็โดนกับมึง
บุญเรืองเป่าอะไรน้อง
กูแค่นี้
น้องรัก
โชว์ไปบิลลี่โชว์
เลขเก้า
เพื่อน
ขอให้เองสู้สุดใจ
เม็ดเดียวด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยถ้า2-3 เม็ดกูจะได้วิ่งป๋อหน่อยไอ้เหี้ยโอ้ไปแล้วไอ้เหี้ย